สวัสดีค่ะ สวน Falling in Rose ค่ะ เราได้รับคำถามจากเพื่อนๆหลายคนนะคะ เมื่อได้รับน้องไปแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางเลยไหม ทีนี้สวนจะบอกว่าดินที่สวนนะคะ เรายังสามารถดูดอกได้สองรอบ แต่เมื่อผ่านไปสองรอบแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถทำการเปลี่ยนกระถางได้ด้วยตัวเองนะคะ อันดับแรกในการเปลี่ยนกระถางนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องแกะค่ะ แกะ ลวดพันนะคะ แกะลวดพันที่ได้รับจากทางสวนนะคะ แกะออกเลยค่ะ อันนี้อันก็จะโชว์ อันก็ขอแกะสักครู่นะคะ อันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยละ เรื่องของไม้ อ่ะนะคะ ทีนี้วิธีการที่จะดึงน้องออกจากต้นค่ะ เพื่อนๆต้องจับที่ตอป่านะคะ ตอที่มันแข็งแรงค่ะ เสร็จแล้ววิธีการของสวนนะคะ ด้วยรากค่ะ ที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงกดค่ะ กดลงไปตรงรูตรงกลางนะคะ ตรงช่องตรงกลางค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะนะคะ กดลงไป นี่ก็จะเห็นว่ามีรากนะคะ เยอะ อ่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่กด แค่เพื่อนๆกดลงไปตรงกลางนะคะ เพื่อนก็จะได้ลูก เอ่อ น้องออกมาจากกระถางใบเดิมค่ะนะคะ ต่อมาวิธีการที่สวนใช้นะคะสำหรับเราเวลาเราจะเปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนวัสดุ เปลี่ยนเครื่องปลูกให้น้องนะคะ หลังจากที่ได้รับน้องไปนะคะเอ่อน้องจากสวน Falling in Rose ค่ะ สองเดือนค่ะ เพื่อนๆก็ รอใช้เวลาได้ดูดอกได้สองรอบนะคะ เสร็จแล้ววิธีการเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ เราก็มีกระถางหนึ่งกระถางค่ะ ใส่น้ำค่อนข้างที่จะเต็มนะคะ เพื่อที่จะทำการล้างวัสดุปลูกเก่าออกค่ะ อันนี้ก็ทิ้งเวลาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวสิบนาทีแล้วเรามาดูกันใหม่ค่ะ ค่ะ หลังจากผ่านไปสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้วัสดุปลูกที่ออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่รากเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ต้นก็จะไม่มีการกระแทกนะคะ รากก็จะไม่ถูกกระแทกนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำไม่ขาดนะคะ นั้นต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะเอาน้องทอฟฟี่ลงกระถางกันค่ะ กระถางที่เราจะเปลี่ยนถัดมานะคะ ก็คือกระถาง สิบสองนิ้วค่ะ เวลาที่เราจะใช้วัสดุปลูกใหม่อะค่ะ สูตรที่สวนนะคะ เราจะเรียกว่าวัสดุปลูก วัสดุปลูกที่สวนนะคะ เราก็จะผสมขุยมะพร้าวค่ะ แล้วเราก็จะใช้ขี้วัวค่ะ แล้วก็ทรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีทรายละเอียดก็สามารถใช้ทรายหยาบได้ค่ะ เป็นวัสดุปลูกค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ในระหว่างที่ปลูกอะค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ออสโมโคสนะคะ ลองก้นหลุมนะคะ ออสโมโคสเป็นปุ๋ยสำหรับต้นไม้ที่ละลายช้าค่ะ มันมีอายุได้ สามถึงหก เดือนนะคะนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินลงไป เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาน้องทอฟฟี่ย้ายย้ายต้นเลยค่ะ ย้ายกระถางเลยค่ะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็เทเลยค่ะ วิธีการวิธีการกดวัสดุปลูกรุ่นใหม่นะคะ เราจะไม่กดตรงกลางนะคะ เราจะกดเฉพาะด้านข้างนะคะ ก็ใส่วัสดุใส่วัสดุปลูกนะคะ ให้ได้เสร็จสามส่วนสี่ของกระถางค่ะ เราจะไม่ใส่จนเต็มกระถางนะคะ นะคะ กดข้างๆให้แน่นค่ะ เสร็จแล้ววัสดุปลูกใหม่อะค่ะ ยังไม่เสร็จตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องมีไม้ค่ะ ในการปักให้เขาอยู่ตรงนะคะ ต้นตั้งตรงค่ะ อ่ะนะคะ แล้วก็ปักค่ะ พยายามอย่าไปแทงตรงๆนะคะ เวลาแทงไม้อะค่ะ ให้แทงห่างออกจากตัวรากนะคะ ยกเว้นเจ้าตัว เอ่อไม้ตรงกลางอันเดียวนะคะ เนื่องจากต้นเขาก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรค่ะ ก็ช่วยเขานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอา สายรัดนะคะ ชุดเดิมค่ะ มาปักได้เลยค่ะนะคะ วิธีการปักไม้ค่ะ เว- เวลาที่สวนปักไม้นะคะ สวนจะปักไม้ที่ ให้ไม้อยู่ด้านนอกนะคะ เราจะไม่แทงให้โดนรากของต้นไม้นะคะ เพราะมันจะทำให้ราก ฝอยของต้นไม้เสียหายค่ะ พยายามให้อยู่ ปักไม้ให้อยู่ด้านนอกนะคะ โอเค แล้วก็เราก็จะปักไม้ ตรงที่กิ่งกระโดงอยู่นะคะ กิ่งใหญ่ๆอยู่เพื่อเป็นการค้ำเพื่อเป็นการช่วยเหลือเขาค่ะ ให้เขาเซ็ตให้รากใหม่เซ็ตตัวนะคะ รากที่แตกออกมาใหม่เซ็ตตัว แล้วก็เขาก็จะได้อยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะมีไม้ก็ได้ค่ะ หลังจากที่รากเซ็ตตัวนะคะ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปลี่ยนกระถางขยายกระถางจากสิบนิ้วเป็นสิบสองเนาะเป็นสิบสองนิ้วค่ะของน้องคอฟฟี่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆที่ได้รับชมจะได้ความรู้ในการนำไปเปลี่ยนกระถางที่บ้านค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะอีกนิดค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมสวน Falling in Rose ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ